เงยค่ะ เปิดกรวยค่ะ กล่าวค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท วโรกาส เฉลิมพระชนมงคลสมัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมน้อมดวงใจ น้อมพรชัยถวายแด่แม่แผ่นดิน ให้ทรงพระเกษมสารสำราญสุข
ไม่ใช่หยุดด้วย
สัพพทุกข์สัพพภัยให้สูญสิ้น พระประชวรมวลโลคาอย่าลากิน
ใส่ไว้ที่
ทุกมลทินให้สิ้นสางห่างพระทัย พระชนมายุยืนหมื่นพรรษา เทพพยดาคุ้มครองให้ผ่องใส สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์พรบวรชัย
จับตา รองทาง
นำพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีไชยพร รัตแพทย์
อีกทีหนึ่งนะคะ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
อ๋อแม่อีกหนึ่ง
23 ในนามคณะข้าราชการทหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
คำนับค่ะ เงยค่ะ นิ่งสักครู่ค่ะ พร้อมอีกเทคหนึ่ง เอ้ยโทษค่ะ คุณชัยปิด